นี่พี่แอบดูมือถือฉันทำไม
นั่งก่อนสิ อันพูดมาสิ อันอยู่กับเขามานานเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ฉันหย่ากับพี่จ๊อบแล้วนะพี่ ตอนนี้ฉันโสดแล้ว
จริงเหรอ
นี่พี่แอบดูมือถือฉันทำไม
นั่งก่อนสิ พี่รู้เรื่องหมดแล้วนะ อันพูดมาเถอะ
พูดอะไรเหรอ
ยังไงเราก็แต่งงานอยู่ด้วยกันมาตั้ง7 ปีแล้วนะ พี่เห็นแก่ลูกของเรา ถ้าอันพูดความจริงมา พี่จะถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พี่จ๊อบ ฉันกับเขาก็แค่เพื่อนกันเฉยๆพี่ มันไม่ได้มีอะไรเลย
เพื่อนกันงั้นเหรอ พี่รู้นะ ว่าที่เขาเข้าหาอัน เพราะว่าอะไร อันพูดมาสิ อันอยู่กับเขามานานเท่าไหร่แล้ว พูดมาสิ
พี่จ๊อบ ฉันขอโทษ ฉัน ผิดไปแล้วพี่
อันไม่ผิดหรอก หลายปีมานี้พี่ทำแต่งาน เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเรา เพื่ออยากให้อันและลูกอยู่อย่างสุขสบาย พี่ไม่คิดเลยว่า สุดท้าย พี่จะไม่มีเวลาให้อัน พี่เข้าใจอันนะ
นี่ พี่เข้าใจฉันจริงๆเหรอ
อืม ถ้าเขารักอันจริง พี่ก็ยินดีด้วย เพราะในที่สุด อันก็เจอผู้ชายที่รักอัน จริงใจกับอัน และมีเวลาให้อัน แต่พี่กลัวแค่อย่างเดียวนะสิ
พี่จ๊อบกลัวอะไรเหรอคะ
พี่กลัวเขาจะมาหลอกเอาเงินทองอันนะสิ เพราะสิ่งเหล่านี้พี่เป็นคนหามา พี่ไม่อยากให้คนอื่นมาหลอกเอาไป
เรื่องนี้พี่ไว้ใจได้เลย ที่เขามาแอบคบกับฉัน เขาก็ไม่ได้หวังอะไรจากฉันเลย
ได้ ถ้างั้นพี่ขอทดสอบเขาหน่อยนะ ว่าเขาจะรักอันจริงหรือเปล่า
แล้วพี่จะทดสอบเขายังไงเหรอ
เอาอย่างนี้แล้วกัน เราสองคนแกล้งหย่ากัน แล้วทรัพย์สินต่างๆ แล้วก็ลูก อันก็เซ็นยินยอมอยู่ในนามของพี่ก่อน อันไม่ต้องกลัวหรอก พี่ก็แค่อยากทดสอบเขา ว่าเขารักอันจริงๆไหม ถ้าเขารักอันจริง พี่ก็จะยอมออกจากชีวิตอัน แต่ถ้าเขาเข้ามาหลอกเงินอันแล้วก็ พี่ก็จะเห็นแก่ลูกของเรา และพี่ก็จะให้โอกาสอันอีกครั้งหนึ่ง
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะพี่จ๊อบที่เข้าใจฉัน
โอเค งั้นเดี๋ยวอันมาเก็บของนะ แล้วเดี๋ยวเราไปอำเภอ เราไปเซ็นใบหย่ากัน
ได้ค่ะ
ทางนี้ครับน้องอัน
พี่เดีย ฉันมีข่าวดีจะมาบอก
ข่าวดีอะไรเหรอ
ตอนนี้ฉันหย่ากับพี่จ๊อบแล้วนะพี่ ตอนนี้ฉันโสดแล้ว
จริงเหรอ
จริงสิ นี่ค่ะใบหย่าพี่ดูสิ
โห พี่ดีใจมากเลยอ่ะ เออ ว่าแต่ ทำไมผัวน้องอันถึงใจกว้างแบบนี้ล่ะ แล้วเขาหย่ากับอัน เขาไม่มีข้อเรียกร้องอะไรเลยเหรอ
มีสิ แต่ เขาให้ฉันออกจากบ้านมามือเปล่า ไม่ให้ฉันเอาอะไรออกมาเลย
อะไรนะ ทั้งบ้าน ทั้งรถ ทั้งข้าวของเงินทอง อันไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อันก็ไม่มีอะไรแล้ว แล้วอันจะมาหาพี่ทำไม
อ้าว งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาที่พี่คบกับฉันเพื่อหวังเอาทรัพย์สินของฉันอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิ งานการพี่ก็ไม่ได้ทำ ถ้าพี่ไม่หวังเงินจากอัน แล้วพี่จะคบกับอันไปทำไม
ไอ้คนหลอกลวง
ไป จะไปไหนก็ไป ไม่อยากเห็นหน้าว่ะ
พี่จ๊อบ ฉันขอโทษ พี่พูดถูก เขาไม่ได้รักฉันเลย ฉันกลับมาแล้วนะ
อัน เธอกลับมาทำไม เราสองคนหย่ากันแล้วนะ แล้วทรัพย์สินทุกอย่าง อันก็เซ็นยินยอมเป็นชื่อพี่หมดแล้ว บ้านหลังนี้ ไม่ใช่บ้านของเธออีกแล้ว
นี่พี่หลอกฉันงั้นเหรอ
หลอกเธองั้นเหรอ คนโดนหลอกกับคนโดนหักหลัง อันไหนมันเจ็บกว่ากัน ตั้งแต่เราคบกันมา พี่ไม่เคยหลอกอันเลยนะ มีแค่ครั้งเดียวที่พี่หลอกอัน ก็คือรหัสโทรศัพท์ของอันไง จริงๆแล้ววันนั้นพี่ไม่ได้เปิดดูโทรศัพท์ของอันด้วยซ้ำ